นี่ค่ะ วันนี้จะพามาชมตลาด ที่เป็นตลาดถนนคนเดิน ของจังหวัดสุราษฎร์อีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีของ ขายประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย ตรงไหนดี นี่ ได้ยินไหมคนเยอะอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ ชมบรรยากาศเอานะคะ คนเยอะเลยค่ะวันนี้ ว้าว
อยู่คนเดียวได้ฟังแล้ว ฟังเพลงเดิมไม่มีอะไร เปิดให้ดูได้เล็กน้อย ค่อยค่อยดีขึ้นทุกวัน เมื่อคืนนอนได้ฝันร้าย ร้องไห้ได้แล้วบางวัน แอบดีขึ้นแล้วเธอ คิดถึงเธอทุกนาที ที่ไม่เป็นไรสบายใจดีแล้วนะเธอ แต่วันที่เธอลาไปก็มาไกลกับตรงที่เดิม ฉันขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง ฉันไม่ขอให้เธอเธอ คนจริงๆที่มันดี ตอนนี้ฉันดีขึ้นมากแล้วล่ะเธอ อยู่คนเดียวดีกว่านะ ฟังเพลงเดิมไม่มีใคร
นี่เขาขายอะไรกัน นี่มีร้านกระเป๋าด้วยค่ะ ของราคาที่นี่คือถูกมากๆเลยนะคะ เป็นถนนคนเดินนะคะ ดูราคานี่มาเที่ยวกันได้นะคะ มีของขายหลายอย่างเลยค่ะ นี่ ตุ๊กตาน่ารักมากเลย เดี๋ยวพาไปชมทางด้านนู้นกันค่ะ ร้านทำเล็บก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าค่ะ นี่เสื้อผ้าราคาแบบ น่ารักมากๆเลยนะคะ เริ่มต้นห้าสิบบาทหรือเปล่า สี่สิบก็มีนะ นี่ เสื้อผ้าสไตล์แบบว่า มีหลายหลายรุ่นเลย วัยรุ่นก็มี เสื้อผ้าทำงานก็มีนะคะ โอเค ดูราคาเห็นไหมที่นี่ขายราคาแบบถูกมาก นี่หกสิบบาทเห็นไหม โอเค เดี๋ยวพาไปชมทางด้านโน้นต่อ เดี๋ยวพาไปชมทางด้านโน้นนะคะ ได้ยินเสียงไหมคนเยอะนะ ต้องขออภัยคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าค่ะ ของขายหลากหลายมากๆเลยค่ะ ร้านทำเล็บก็มีนะคะ นี่ ตลาดจะเป็นตลาดไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าของสินค้าเยอะค่ะ แล้วจะมีร้านไอติมทางด้านนี้ด้วย นี่นะคะ ร้านไอติมจะจอดอยู่ตรงนี้เลย นี่ก็จะเป็นทางเดินเข้าตลาดเหมือนกัน แล้วก็เดินไปทางด้านฝั่งนู้นเห็นหอนาฬิกาไหม เดินไปทางด้านฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดทุกวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมตลาดตรงนู้นกันนะคะ เป็นตลาดริมน้ำตาปีเหมือนกันค่ะ มีทุกวันเสาร์นะคะ ช่วงกลางคืน